สินค้า ตัวต่อมานะฮะก็คือเจ้าตัว กระบะถ่าน 3A นะครับสำหรับตัว micro:bit นะฮะตัวกระบะถ่านตัวนี้นะฮะมีสวิตช์อยู่1ตัวสามารถที่จะเปิดปิดเพื่อควบคุมการจ่ายไฟให้เจ้าตัวบอร์ด micro:bit ได้นะฮะเจ้าตัวบอร์ด micro:bit เนี่ยมันก็จะมีจุดสำหรับ จ่ายไฟฟ้า จ่ายแรงดันภายนอกนะครับจากแบตเตอรี่เข้ามาเลี้ยงตัวมันได้นะฮะทำให้สามารถที่จะถอด USB แล้วก็เอาไปใช้งานด้านต่างๆได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรางถ่านที่ใส่ถ่าน 3A เข้าไป2ก้อนนะฮะให้แรงดันไฟฟ้าออกมา3โวลต์แล้วก็สามารถที่จะเอาฝั่ง JST เนี่ยไปเสียบเข้ากับเจ้าตัวบอร์ด micro:bit ได้เลยครับ นี่ก็เป็น เจ้าตัว อันนี้ก็เป็นเจ้าตัวบอร์ด micro:bit นะฮะแล้วอันนี้ก็จะเป็นรางถ่าน 3A 2 ก้อนนะครับก็จะมีสวิตช์อยู่1ตัวนะฮะสวิตช์ตัวนี้อันนี้ผมใส่ถ่านไว้แล้วนะฮะสวิตช์ตัวนี้ถ้าเปิดไปด้าน on เนี่ยมันก็จะจ่ายไฟเข้าไปที่เจ้าตัว micro:bit นะฮะ ทีนี้โปรแกรมที่อยู่บน micro:bit นะฮะผมเขียนให้มันแสดงรูปหัวใจนะฮะ หัวใจกระพริบ นี่นะฮะด้านหลังตรงนี้นะฮะก็เสียบตัวสาย JT นะครับก็จะตัวของรางถ่านนะฮะ ทีนี้ การใส่ถ่านนะฮะมันจะมีฝาปิดอยู่ ฝาปิดเพื่อป้องกันถ่านมันหลุดออกมานะฮะเวลาเปิดเนี่ยก็แค่ดันมันออกมานะฮะ แล้วมันก็จะ สามารถใส่ถ่านได้2ก้อนฮะนี่ตัวอย่างใส่ถ่านของ พานาไว้นะฮะ การปิดก็เอามาครอบแล้วก็ดันปิดได้ปกตินะฮะ เจ้าตัวรางถ่านตัวนี้นะฮะราคาอยู่ที่50 บาทนะครับ